เพราะเหตุใดจึงคิดว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนงานและเด็กที่อาศัยอยู่ในแคมป์ก่อสร้างจึงมีความสำคัญต่อภาคการก่อสร้าง
ทีนี้เรื่อง sustainable เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เรื่องที่ว่าทุกคนต้องดูแลโซเชียลนะฮะสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องโซเชียลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่อง มันไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆนะเราทำสิ่งเหล่านี้เราอาจจะบอกว่าเราทำสิ่งเล็กๆแต่ว่าผลกระทบอะ impact เนี่ยนะอย่างที่ผมบอกว่ามันผลกระทบมันจะเกิดทั้งภูมิภาคนะ สิ่งที่ทั้งอันเนี้ยทั้งอาเซียนทั้งรอบๆข้างของประเทศไทยเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบ
เหมือนเป็นโมเดลตัวอย่างให้เราดูว่า ถ้าเรามีแคมป์อื่นๆต่อไปเราจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะได้ให้ดีเหมือนกันในทุกๆแคมป์
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีประโยชน์อะไรบ้างที่ทางบริษัทได้รับหลังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ BSIinitiative
ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดเลยที่เราได้นำแบบประเมินเข้ามาจับตัวนี้แล้วก็มาในการพัฒนาปรับปรุงต่างๆให้มันดีขึ้นรวมถึงในด้านของแรงงานเองที่พักอาศัยอยู่ในแคมป์พักเขามีความสุขมากขึ้นที่จะมาอยู่ในแคมป์พักของเราซึ่งเรามีการดูแลไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่ดีขึ้นห้องอาบน้ำห้องกิจกรรม แรงงาน happy บริษัทก็ happy ค่ะ
ข้อความที่อยากฝากถึงบริษัทอื่น
อยากจะสื่อตรงนี้ไปถึงบริษัทอื่นด้วยว่าอย่าไปมองว่ามันเป็น cost นะจริงๆมันเป็น benefit ถ้าคุณทำดีๆมันจะเกิด benefit ขึ้นมา